สวัสดีครับ สายเปลเนาะ เบิ่งหนูครับเบิ่งฟาร์มหนูเพิ่น ขอลองจักตัวสองตัวนะว่าได้ออม เป็นจังไดมันหลายอีหลีบ่หอยก็ว่าหลายเถอะ
โอ้ย
ถึงร้อยแล้วบ่
บัว
บ่ร้อยก็เหลือหน่อยแล้วติ หนู
มันฮอดกันสาดฝนเด้
เขาบ่มีหยังลีเลยตัวนี้
บ่บ่ให้ดีมันจับขึ้นไว้นะบ่ให้ขึ้นไปเทิง
บ่ บ่ให้ลีเลยบ่ จังบ่อยู่เด้อนี่ มืดตึ๊บ
มันสิเบิด
อืมไม่ใช่แมงมุมมันคือหลายอันแต่นี่บ่พอพันไหมพัน
มันลูก ลูกเป็นกองเลยเด้อ
มีฮอดลูกบ่นี่เนี่ย เอาอีหลี อ๋อหลายอยู่เด้อ
ที่ดีว่ามัน
อืมนี่เลยครับตัวหนู
เอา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 มาหยัง
เมาหนูตัว
นี่ไหม
เออ นี่บ่พอพอพันไม่พันบ่เนี่ย
อืม ปวดเป็นขี้ดื้อ
ใจเย็นก็ได้นะใจเย็นก็ได้
อันนี้มันนี้
นี่บ่หนูตัวกิน
อืม
เอาคือตัวแม่สองตัวบ่เนี่ย
อืม พอแล้วไปมันพอแล้ว
ทำหยอกมันเลย
โอ้มันสิซ้ำ บ่ได้กั้นไว้ห่วย
เฮ้ยหยุด
โอ้ เดี๋ยวมานี่มานี่ มานี่มานี่
เออสวย ได้แล้ว
จับจับหางไว้
มันจังไหนล่ะ ผมว่าใส่แม่น่ะ
พอดีว่าเออตัวนี้ว่ามันตัวมันออกลูกไหมบ่ใช่ตัวจับไปก่อนตัวเพิ่นตัวแม่ จับไปเด้อ
อืมจับไปแท้ๆละ ตัวเมียเลย
ตัวแม่
ลงเลย
เอาเด้อเอาบ่เถิก
จับหางมันคืออยู่
อยู่ไหม
โอ้นี่บ่ลูกน้อยมันน่ะ
อืม
โอ้โอ้ยคือหลุดสองสุดเลยตัวเนี่ย เอามันบ่ตายบ่
บ่ตัวมันหูมันก็หูเด้อครับ
บ่ เอาคือดีแท้ เธอคือเมีย เธอได้เนี่ยว่าเมีย
หูเดียวบ่
อืม อืมอืมแม่นแม่นแม่น
หูหูเดียวนี่บ่ เอา
แม่นบ่ล่ะ
หูเดียวเอารถแม่นบ่แม่นเอารถมันบ่อยู่เด้นั่น
เฮ็ดจังไดขนาดนี้ล่ะ โอ้
มันคือสิบ่ได้อยู่เรื่อยๆ
นี่ครับหนู
อืมมา
งามเลย
แบบใหญ่
โอ้ พออยู่ในกองเขาซ้ำนี่เด้เนาะ <laughs> หนีเลยแล้วนี่คันว่าพ่อแบบนี้ โอ้โห แต่ ของยานี่บ่
อืม
โอ้ สองแม่นบ่นี่มีลูกหรือบ่นี่ แม่สองถึกหนึ่ง
งานตัวถึกมันบ่พอนะ
โอ้ถือว่าพ่อเสื่องเสื่องเก่งขนาดนั้นบ่
โอ้ย
โอ้ยเวียกยังอืม
หน้าที่คือเสื่องอย่างเดียว
คอกคอกคุณเด้มีลูกหรือบ่
พอกันยัง
โอ้มีมีมีคอกเดียวนี่คอกอยู่นี่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีสี่พ่อ อืม
แต่ว่ามันคือจังน้ำเฮ็ดแต่เด้อตัวน้อยมันมันได้แยกออกไปไว้บ่แต่มันได้หลาย มันได้
บาดนี้จังเอาพวกลูกเนาะลูกพวกนี้บ่
แม่น
เอาไปคู่กันไว้บ่
แม่น
อืม ยามมันออกลูกมันก็เฮ็ดจังซั่นเลยล่ะติ
มันสิเฮ็ดของมันเอาเองเลย
บ่ อืม
แต่เมื่อใดมันเฮ็ดเป็นเป็น
บ่
ม้วนหญ้าเป็นคือจังอันหังเออนั่นล่ะคือว่าเอาล่ะ
เป็นบ่บ่ไว้ล่ะแม่นโลดอืม สองแม่ก็ปล่อยจังซั่นเลยปกติคู่คู่บ่คือจังซั่นคือเอาไว้จังซั่นเลย
ปกติก็คู่ๆแหล้ว
ก็เอาไว้จังซั่นก็อยู่กันได้เฉยเลย
อยู่แหล้วเมียน้อยเมียใหญ่
บ่ <laughs> สองเมียเลยตอนนี้ไล่ไล่ไล่ ความหนูบัดที่นี่ ตำเครื่องเสร็จเรียบร้อยเนาะ หนูยางมันตัวเดียวเล็กๆชูรส ใส่หลายรส อืม แดกบนบ้าน ใส่เข้าไป คั่ว โอเคครับไปครับ ลูกโดด เขือ หัวหอม อัดลงไป ต้นหอมสีกใส่ เยอะๆ รนเข้ากัน มันครับ มันหนังหนา ลูกตัวเดียวครับเยอะแยะเลย ตามนี้พิเศษครับมัน
พ่อไม่ได้กด
ใส่ยอดบักเฟียง หอมหินเดี๋ยวกวนครับ
กูสีหัวมันเด้อเมื่อยป่านนี้
สวัสดีทั่วที่
โอ้ยเสียสีเฮ็ดเสียสีแต่ยังบ่มีเวลาสิเฮ็ดอยู่อันตัดหญ้าเลย ยังสิไปฉีดฮอร์โมนมันก็ตายพอดีแล้ว
โอ้ยหนูตัวเดียวครับ
อย่าเว้า
บักหลายเลย
ลองไปพายถังมึงดู
สวัสดีเบิร์ดเตี้ย
ลองไงนั่น ไปสีน้ำคว้างมันสูงมันจะหวานเต็ม
เรียบร้อย
อืมอ้วนตึง
ที่ขวาบริมาวะ ใส่กันเลยครับเอาพุ่มกันมาเฮ็ดเวียกใหม่ๆเนาะเขาเศร้าวะ
เพื่ออยู่ อือฮึแกอาหารทุกวัน
เขาคือมันดีมันดีแท้ มันดีมันดี นี่บ่ปลาเบ็ด
อืมบัว
ปลาอีหยัง
ปลาชุ่มเหนียวต้องหาแต่ว่าชุ่มใหญ่กว่านี้พอเลย
บ่
นี่แต่ชุ่มใหญ่กว่านี้มันถึงเบ็ด
บ่
ใหญ่ถึงกี่ หัว บอลที่ใจบ้าน
ใช่ยังไม่เรียนบ่
เพื่อจะยิงดีครับถ้ามึงเดือดอูดอ่ะ
นี่เด็กกระถือ
มันก็กินไปทั่วนะแต่ว่ามันก็บ่ว่า ตัวเอาปลาเค็งมาใส่บ่ได้ บ่อยู่พ่อปลาควายปลามาใส่เลย
ห่วยบ่ เคยนะ
ทั้ง ทั้งห่วยทั้งไห้นะ
โอ้หนังก็หนาดีว่ะ เรื่องดีวะ
นั่งห่วยทั้งไห้นะกูใจอยู่หวยแกใจอยู่ไห้นะ
อืม
แกได้หลายกว่ากูเนาะ มัน
หนัง ครับ
มันเอาปลาใส่ ปลาขวัญไหม จิหลีดตั้งมันหลอนไว้เฮ้ย
ป่าหน่อยตัวกับร้อนเลย
สามเบิดสามตัวเนาะยังได้ปลาเข็งตัวหนึ่ง กูย้อนลงไปอันเสียบแม่ มันมากินเลยเนาะมึงเหมือด
ไปคนสองบ่
สอง ย้ายจนยามแล้ว
ไปอีกไปอีกดิ เทียบไส้ก็บ่ได้ไปนะมาเทียบไส้
มาใหม่อีกดอก ไม่
บ่
ในห่วงเราเพื่อนนี่กินดีแล้ว
ไม่แซ่บว่ามีเลย
มันทันใหญ่เลย ตอนกูถามมันสองอาทิตย์เปอร์เซ็นต์กูก็มา
เอาอยู่จังดีพ่อขายบ่
จังนี้เป็นเออจังนี้ ว่าใส่เบ็ดไหม จังไรอย่างนี้ถามได้อาทิตย์หนึงแล้ว กูหันไปเบิ่งอีกที อยากบอกเขาไปลงหวย ต้องไปน้ำ
บ่
เอาจ่อย
อืมกลับ ไม่ได้กินตัว
อืมก็ไปกักกันปะ คิดไหม
ได้ลูกโดดบ่
มันอยู่ในใส่ ป่าใส่ถึงลูกโดด
ย่างว่ายิงนกดิ
นกเลย
นกถึงไม่ได้
มีบอกต้นมันหลายสูไปอยู่อ่ะ เงี้ยกูใหญ่เด้อ
อืม
ต้นโกน
น้องขึ้นมาเจียวบ้าน ยังจะปุ่มหลาย
ดอกบ้าน เงี้ยนเลยบ่มึงไหนโอ้ยุ
โอ้จับเนี่ย เรียนนอนแล้วก็ไพ่แล้วมืออย่าง เราโดนนะยังตำอยู่ครับ
ในบ้านพุ่น
เงี้ยไผ
ไม่ใช่
มัน
ไม่บ่
นี่หมูรัง ตอกปลา
อืมเอาอยู่
มัน ผัดกะเพราทอดกระเทียมอย่างนี้
ไอ้นกนก นกกิ่วใหญ่เลยนะ
แซ่บอยู่นะ
หมองว่าให้อยู่
ออมกินนะแซ่บ
มันอยากออกขมๆอยู่เด้มันกินแมงไหม มันหลายอยู่มันจนหา
แต่
เนี่ยการเงี้ยนคน เขาไทยมันอยู่ขางเงี้ยนเลย ไทยให้
เขาว่าเก็บบ่
ครับไม่ถาม
มันยังเย็นเฟ้อคือจำยางตัดหาของมันอยู่ นำขึ้น
อืม อืม อืม
ทำเขาแม่งมาพูดมา
ใครห้ามเขา
ไอ้ทำเขาอ้างอ่ะ
จะคำ นี่กินแต่อาหารว่ากินข้าว มันดีเนาะ
ดูมันงามดีป่ะหลายอยู่ แม่สองตัวออกลูกเหมือนกันเลยนะ
ว่าหลายไปอยู่ว่ะ
มันก็บอกมันก็หลายไปอยู่แล้ว
ออกลูกเหมือนกันนะว่าเป็นออกสูงกัน
เขาเหมือนกันเลย เหมือนกัน
ตัวแดงๆก็ยุ่นนี่ตัวพวกง่ายๆก็ยุ่นนี่
มันอยู่กันแท้มันก็บ่กัด
ถูกมัน ว้าว
หันมาอยู่กันแท้ๆมันยังกัด
มาเลี้ยงมาเลี้ยงที่โอ่ง ไม่ได้ตัวอยู่
มันแกองอยู่เด้นี่เรามาแล้วก็เลย
ใช่
องค์สีไปไว้หน้าอยากหน่อยอยู่
ปัญญาเหี่ยวอีดีจะเป็นยังไงล่ะ
น้อยเป็นไงบ่ทราบแล้วว่าที่เอาหรอไหม
ไปเวลาแล้วไก่คือกันของไก่ไปแล้ว
อืมเบิดเวลาเนี่ยคือไงว่า ก็โอ่งอย่างนี้
ว่าแล้ว
ไม่จังไงล่ะเอา
เราต้องหาแนวอ้างว่า
บ่ไปยายก็ไถอยู่
อย่างเราใส่บ่มีเลย
บ่ใช่เดี๋ยวตอนนี้เราก็วิ่ง เดี๋ยวยายก็คิดรอแม่เบียงเลย
มาเพื่อ
เกินได้มันได้ใหญ่
ที่กง เว้นอยู่แล้ว มันกงไหมเนาะ
สิไปทิดป่ากินอยู่หุ่นนะเฮ็ดแล้วกินกินอยู่หุ่นวะ
เฮาเอากินแห้งสีดีวะ โอ้สบุนบ่น่านบ่
เออ
ในการนี้เด้อ
กินอยู่หน้าตัว
กอดปลาเนาะ
อืม
เพื่อได้ล่ะ
ไปน้องบ่
อืม ยังจีนะมันเงินหาพันเจ้ ก้มไปติดกับบ่มี
เรียกแม่เมืองเรารู้เลยว่า
ก็ยัง
ว่า
เอาส่งเงินมาให้ได้
ว่ามันเหมือนเราไม่ได้ปล่อยปลาปล่อยปลา
แต่ว่าเพิ่นก็เห็นมันเตือกอยู่หอยก็บ่ยงเห็นมันจักตัว สอนบ่ได้บ่ค่อยได้บ่ได้หลายเนาะ
จะอย่างไร
หึ
ปลาเนี่ย
ป่านนี้อยู่หนองเพิ่นไปให้ไปปล่อยหนองตี
ปล่อยอันนั้นหนาครับอันค่อยนี่เอาพี่น้องเพิ่นไปปล่อยอย่าง
อืม
เออ บ้านชื่อของตำรวจตำแหน่งเขาเกี่ยว
บ่แล้ว
อยากประหยัดเนาะ
มันก็อ้วมเนาะมันอยากอ้วมเนาะ
คนประมาณเลย บ้านชื่อเขาเกี่ยว
ซื้อลูกปลาพันนี่แหละ
มันพาน้องก็พยายงว่ะ อ๋อเอาลูกป่า
ดูวัดของเขา
พี่น้องเพื่อนเลย
ว่าของกูลูกมันหลายแล้ว มึงยันเป็นขนองเที่ยงนี่ มันหลาย จนวนก็ยังหนองพญาราชเนาะมึงมันหมุนไหม เป็นหมูเป็นหมูหมุนไปเลย บ้า
นั่นปลาซิว
มันหอย มันจกแค่ให้นึงวะก็อยู่อ้วมเถอะวะ เอาน้ำหัวย่างเขาเนาะ ให้มันออกน้ำหัวย่างออก เป็นป้องเขาป้องออกก็อยู่ด้วยกันเนาะอย่างป่า
พูดตันอยู่ให้
อะไรวะ
แต่คำเลาะรวด
ตันไว้โขกนะ
อืมไว้ในเด็ก
มันดีดิ
อืม มันจะก็
พี่เบี้ยว
จอบแล้วก็กัดหูอยู่ของเนาะ
หมดที่เล่นแบบต้นปี
สีแต่แล้วนักเมื่อมันเป็นอันนี้เตียงหน้าคือรายการเกิน มันจะเบี้ยวเกินเนาะ มันไปเตียงเลย เฮ้ย
หนักอะไรไหม
อร่อย
อร่อย แซ่บอีหลีป่ะ ไม่ได้กินตัวนั้นโดนมากเลยเนาะ
อืม
แม่สาวหมอ เดี๋ยวฟอกกับลูก หน้าเหมือนกันเด้เด้
น้องสาวได้ไหม
น้องสาวป่ะ น้องสาว ฟอกกับลูก
หมดเลย
เอาแหลม ยังเลยเหรอในหมอ สองสาว แล้วมักจะจุเจ้าของอ่ะสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สาวโมจุนะเนาะโมได้อยู่ว่ะ จะโดนจักมือโอเคครับไปแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ